โอ้การดาตาหวานทหารเกณฑ์ขอลาจากน้อง คำสั่งสังกัดกรมกองลาน้องไปเพียง2 ปีไปเป็นพลทหารรับใช้ชาติให้สมศักดิ์ศรีสั่งน้องเจ้าคนดีอยู่ทางนี้คอยพี่มา พี่จะลาไกลใจหายให้สัญญาแล้วจะมาเยี่ยมเยือนน้องอยู่หลังอย่าแช่เชือนเตือนนี้อย่าทำผิดสัญญา ยามว่างจดหมายเขียนไปถึงพี่เถิดนาศุกร์เสาร์พี่จะลากลับมา คนดี ห่วงพ่อห่วงแม่ที่แก่เฒ่าท่านคงเหงาคิดถึงพี่ ขาดคนช่วยทำนามองหาใครไม่มีเป็นเพราะหน้าที่พี่จำจากบางมอน ลูกผู้ชายไทยใจหาญสั่งขวัญตาถึงคราผลัดสองทหารเกณฑ์ต้องลาจากน้องจงคอยอย่าใจน้อยเลยงามงอนยามพี่ฝึกฝน จะคิดถึงหน้ามนก่อนนอนพรุ่งนี้จะลาจรจูบบังอ่อน
โอ้
ประทั
ยโอ้ยกินเลย
บรอย ห่วงพ่อห่วงแม่ที่แก่เฒ่าท่านคงเหงาคิดถึงพี่ ขาดคนช่วยทำนามองหาใครไม่มีเป็นเพราะหน้าที่พี่จำจากบางงอน ลูกผู้ชายไทยใจหาญสั่งขวัญตาถึงคราผลัดสองทหารเกณฑ์ต้องลาจากน้องจงคอยอย่าใจน้อยเลยงามงอนยามพี่ฝึกฝน จะคิดถึงหน้ามนก่อนนอนพรุ่งนี้จะลาจรจูบบังอ่อนประทับรอย
วิทย์ครับให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรครับ <laughs> ดูน้อง อยากให้น้องช่วยแนะนำพี่หน่อยน้องเอาอะไรจำเพลงอ่ะ แนะนำพี่วิทย์หน่อย
อ๋อ ง่ายนิดเดียวครับวิทย์
ครับ
ลดการเบียร์กันเหล้าลงแล้ว
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
แหมรีบสรุปเลยนะ
แม่สรุปเร็วเลย
อย่างไว
สรุปเลย
เชิญอาจารย์แม่ครับ
โอ้โหเพลงทหารเกณฑ์ผลัด2นี่มันยากนะยากมากเลย เพราะอาจารย์สุรินทร์ภาคสิริท่านใส่ท่วงทำนองแล้วก็เนื้อเนาะ แต่มันเพราะ แล้วหนูก็ทำได้ด้วยแล้วเพราะจริงๆเลยลูกสุดลูกอะไรมีหมดเลยอะ แล้วมันไปกับจังหวะแล้วมันเร็วด้วยเนาะมันเร็วกว่าต้นฉบับอีกอะไรเงี้ย ฟังแล้วมีความสุขมากลูกโชคดีลูก
เชิญพี่เอครับ
ใช่ครับที่ต้นฉบับสอนชัยเนาะ
อืม
สอนชัยเมฆวิเชียรร้องเอาไว้ดนตรีก็จะช้ากว่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีลูกเอื้อนที่บอกว่ามันยากตอนที่มันสูงด้วยแล้วก็มันมีลูกเอื้อนเยอะมากในเพลงคำก็เยอะ แล้ววันนี้ขยับดนตรีขึ้นมาเป็นจังหวะขึ้นมา ไรอันทำได้อีกอ่ะ คือไม่ได้ทิ้งลูกเอื้อนเลยอ่ะเขาเก็บรายละเอียดได้หมดเลยกลายเป็นเพลงที่แบบ มันเป็นเพลงที่สมัยขึ้นมาทันทีเลยนะกลายเป็นเด็กรุ่นใหม่มาถ่ายทอดแล้วก็อารมณ์เพลงอะไรต่ออะไรคือเป็นเหมือนทหารเกณฑ์แบบหนุ่มน้อยไปกองอย่างเงี้ยสุดยอดเลย
ต่อไปนี้แม่ว่าหนูมานั่งคอมเมนต์พวกแม่ไปร้องบ้างดีกว่า คือเราไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเขาแล้วอะตอนนี้มันไม่มีอะไรที่คอมเมนต์แล้ว
โอ้ถ้าเรามาร้องเนาะ
โอ้โห
แล้วเด็กคอมเมนต์เราเละเลยนะ
โอ๊ย โอ๊ย
เละไม่เหลืออะไรเลยล่ะ
ขนม มามี่
พอพูดตรงแล้วโหไม่เหลือแล้ว
มันพูดตรงด้วยแม่ ร้องมากี่ปี ร้องได้ขนาดนี้อีกเหรอ มันไม่มีอะไรจะต้องพูดเลยพี่ลิงอิ่มทุกเพลง
เพลงนี้สมบูรณ์
สมบูรณ์เหลือเกินมีความสุขลูกมีความสุข
แชมป์185 สมัยของเราน้องไรอันจากกรุงเทพมหานครนะครับอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้ครอบครัวตอนนี้เขาสะสมเงินไปทั้งสิ้น 4,975,190 บาท ผู้ท้าฝันคนใหม่ของเราน้องก้าวจากสมุทรสาครครับอยากได้เงินเป็นทุนการศึกษา หนึ่งคนจะต้องกลับบ้านจะเป็นใครหนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพี่เอนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ หนึ่งคะแนนนี้นะครับไรอันหรือก้าวจะได้ไปพี่เอจะให้ใคร หนึ่งคะแนนแรกครับ
ไรอันครับ
ไรอันครับ1-0ไรอันนำอยู่1คะแนนคะแนนที่2นี้ผมจะขอจากพี่สุนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ ไรอันรออีกเพียงคะแนนเดียวก้าวถ้าไม่ได้1คะแนนนี้กลับบ้านครับ
อะไรอันค่ะ
ไรอันครับ2-0ไรอันได้เป็นแชมป์ต่ออีก1สมัยนะครับพี่ไฮครับ1คะแนนให้ใครครับ
ไรอันค่ะ
ไรอันเช่นกันนะครับ3-0คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ9สู้ต่อไปนะลูก
ครับ
เวลาเขาคุยกับเรานะสุภาพนะแต่เวลาร้องเพลงเป็นเด็กอาชีวะเลยนะ
อ่า
มีเสน่ห์นะ
มีเสน่ห์นะผมนั่งฟังอยู่แล้วบอกเขามีเสน่ห์ตัวตนของเขานะจริงๆพวกนี้เป็นศิลปินในตัวของเขาเองได้เลย แล้วก็เป็นทางออกที่หากินเพื่อครอบครัวได้อีกหนึ่งอาชีพนะลูกร้องเพลงนะฝึกฝนต่อไปครับรับ 5,000 บาทกลับบ้าน
พี่ลิงครับ
ครับผม
ก็อยากช่วยเหลือน้องก้าวนะครับมอบ5,000 บาทให้เลยครับ
ขอบคุณครับสุดยอดเลย อ้าวเพลงที่ไรอันจะชิง